ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียพาไปเก็บผลเบอร์รี่เมืองไทยค่ะ หรือลูกเล็บเหยี่ยวนะคะ จะเอามาตำน้ำปลาร้า ไปดูกันเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ ไปเลยค่ะ จิ้ว เก็บเบอร์รี่ป่าค่ะ เบอร์รี่ป่าเมืองไทยนะคะ ลูกดกมากเลย นี่ อร่อยหวาน ลูกเขียวๆก็อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ ทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเบอร์รี่ที่เคลียร์เก็บมา หรือลูกเล็บเหยี่ยว ได้มาหนึ่งครึ่งถ้วย นี่เลย เคลียร์จะตำน้ำปลาร้าค่ะ ก็มีเครื่องปรุงก็มีผงนัว น้ำปลาร้าพัชไรของเคลียร์เอง พริกป่นแค่นั้นละค่ะ มาตำกันเลยนะคะ ตั้งครกเลยค่ะ เทผลเบอร์รี่เมืองไทยลงไปเลย พริกป่นค่ะ ใส่ลงไป ผงนัวใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกเลยนะคะ นี่ แซ่บเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ตำเบอร์รี่เมืองไทย เคียไปเก็บมา เคียจะกินให้ดู นี่เลยค่ะ อืม อร่อย มันเม็ดเขาเยอะ ต้องคายเม็ดออก เคี้ยวไม่ไหว <laughs> อร่อยมาก อืม แซ่บดี ลูกเบอร์รี่เมืองไทยหรือว่าลูกเล็บเหยี่ยว ดกมากเลยค่ะข้างถนน อืม อร่อยอร่อย เนื้อน้อยเม็ดเยอะ เอาคายเม็ดออก มากินด้วยกันกับเคลียร์เลยค่ะเพื่อนๆ อืม พอกินแล้วฟันจะดำ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย